มาแล้วค่ะพี่น้อง กินส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำกับ แซ่บคักพี่น้องส้มตำ เข้ากันกับเนื้อที่แม่แตงลงคลิปไปล่ะค่ะ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้แม่แตงไอ้ส้มตำ มาแล้วค่ะพี่น้อง กินส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำกับ มะเขือ แซ่บคักพี่น้องส้มตำ เข้ากันกับเนื้อ ที่แม่แตงลงคลิปไปล่ะค่ะ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้แม่แตงไอ้ส้มตำที่แม่แตงลงคลิปไปล่ะค่ะ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้แม่แตงไอ้ส้มตำแตงเนื้อหมูกินนำค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะ นวลฮ้อนอยู่ค่ะ โอ้ย มันเพื่อนมาให้กินข้าวเห็นแม่แตงกินกินจากแม่แตงค่ะ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง เนื้อแดดเดียวทอดค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีมะเขือ ก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเนื้อแห้งค่ะ เนื้อแดด มาแล้วค่ะพี่น้อง กินส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำกับ เนื้อแดดเดียวทอดค่ะพี่น้องแล้วก็สิมีมะเขือ ก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเนื้อแห้งค่ะเนื้อแดด ของจางเนื้อขนมกินน้ำค่ะพี่น้อง พี่น้องก็เห็นเนื้อเนาะค่ะเนื้อทอด เนื้อทอดค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้มุมกล้องปานใดค่ะพี่น้อง มันที่สถานที่แคบ มะเขือ ทอดพี่น้อง เนื้อแดดเดียว มันคือมะเขือ ทอดพี่น้อง เนื้อแดดเดียว มันคือมะเขือ มันเพื่อมาให้กินเขาเห็นไม่แซงกินกินจากไม่แตงค่ะ แซ่บพออีหลีพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะนวลห้อนอยู่ค่ะ โอ้ยแซ่บคักพี่น้องส้มตำ เข้ากันกับเนื้อ ขอบคุณคุณแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินค่ะ เขือเฮาอยู่ค่ะพี่น้อง มะเขือเปราะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ทอดค่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียว มันก็มันมาทอดค่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียว มันก็มันมา ทอดค่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียว มันก็มันมาคุยแซ่บคักพี่น้อง ส้มตำ เข้ากันกับเนื้อ พี่น้องเอ้ย เห็นเนื้อเนาะค่ะ เนื้อทอด เนื้อทอดค่ะพี่น้อง มะเขือ เนื้อแดดเดียวทอดค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีมะเขือ ก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเนื้อแห้งค่ะ เนื้อแดด มาแล้วค่ะพี่น้อง กินส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำกับ ขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะ ผมกินเหนียวเหนียว ไว้ใส่ปูนำค่ะพี่น้อง เป็นปูนาเนาะค่ะ เดียวที่แม่แตงลงคลิปไปล่ะค่ะ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้แม่แตงได้ส้มตำ มาแล้วค่ะพี่น้อง กินส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำกับ